เตยมีความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วเตยก็โดนดับฝันว่าอย่าเพ้อเจ้อ อย่าเพ้อเจ้อ ไปใช้ชีวิตธรรมดา ไปใช้ชีวิตคิดธรรมดาธรรมดาอย่าเพ้อฝัน ถ้าเตยเชื่อคนอื่น วันนี้เตยก็ไม่มาถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นใครคิดก็คิดใครไม่คิดก็ไม่ต้องคิด ไม่มีใครผิดแล้วก็ไม่มีใครถูกถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำอะไรก็ไม่ได้จริงจังเลยก็ไม่เป็นไรอ่ะ คุณ happy กับตัวเองได้ไหมอ่ะแค่นั้นเอง เราใช้ชีวิตบนเงื่อนไขของเราแล้วก็ให้คนอื่นใช้ชีวิตบนเงื่อนไขของเขาแล้วคุณต้องแข็งแรงมากพอนะเว้ยที่จะไม่แบบ เสียศูนย์เพราะคำพูดคนน่ะ เพราะคนน่ะมันมีปากมันพูดอะไรก็ได้ มันอยากจะพูดอะไรมันพูด มันอยากจะตัดสินอะไรเรามันพูดอยู่แล้ว แต่เรามีหน้าที่ในการที่จะแข็งแรงมากๆอ่ะที่จะไม่เสียศูนย์กับคำพูดที่แบบ แค่น้ำลายอ่ะ เข้าใจปะเพราะฉะนั้น เตย32 ปีคือกูต้องแข็งแกร่งมากในการที่จะปกป้อง สิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วต้องทำให้ได้แล้วต้องมีความสุขให้ได้แล้วต้องหากินให้ได้ด้วยมันต้องไม่ใช่สิ่งที่จับต้องไม่ได้ต้องไม่เพ้อฝันต้องไม่เลื่อนลอยแต่แน่นอนว่าบางครั้งนะวันที่เราพูดไปตอนเนี้ยบางเรื่อง คนอื่นก็ตัดสินแล้ว ไม่ต้องใครด้วยบางทีไม่ใช่คนอื่นด้วยคนอื่นเนี่ยตัดทิ้งไปอยู่แล้วเนาะ บางทีก็คือคนในครอบครัวอ่ะก็มีบ้างคนใกล้ตัวก็มีบ้างเพื่อนบ้าง เราต้องสตรองมากเลยมากพอที่จะไม่ตัดสินเขาด้วยว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เข้าใจวะไม่เป็นไร ไม่มีใครเข้าใจเราถูกต้องแล้วบางทีตัวเราเองยังไม่เข้าใจตัวเองเลย เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีสักคนเข้าใจเราอะเป็นเรื่องปกติมากเว้ย ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้าใจคุณรักษาคนคนนั้นเอาไว้ให้ดี ใครที่เข้าใจคนที่อยู่ข้างๆคนที่ support คุณเสมอคนที่เคารพในเป้าหมายความฝันและคำพูดของคุณน่ะ คนที่เห็นด้วยแล้ว cheer up คุณน่ะรักษาคนคนนั้นไว้ดีๆเพราะแม่งหายากชิบหาย บอกเลย แต่เราก็ไม่ควรคาดหวังให้ใครเข้าใจเราด้วยนะต่อให้จะเป็นครอบครัวแฟนเพื่อนเขาไม่เข้าใจเราไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ตัดเขาออกไปจากชีวิตก็ได้ด้วยซ้ำแค่เราก็เคารพเขาแค่แบบว่าบางเรื่องอ่ะเราจะเลือกเก็บไว้กับตัวเองดีกว่า เพื่อที่จะลดความขัดแย้งมันไม่ได้แปลว่าใครดีไม่ดีกว่าใครอ่ะ สิ่งที่สำคัญคือเราเข้าใจตัวเอง